เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ เออ เออไม่รู้ว่าผมจะทำช่องใหม่ไหมเออ ก็อาจจะทำอยู่นะ ทุกคนผมเจอตัวตึงนะ
First blood.
ตัวตึงแห่งบ้านครับปักกั้งนะครับ
Double kill.
ไม่ค่อยเล่นรีวิวในทอดในโลก
First blood.
ทิปบอกอย่างวะ
Double kill. Triple kill.
โอ้ อยู่ดื่มวะ วันนี้ผมจะต้องเอาจริงเลยนะทุกคน ไม่รู้จักตัวตึงเหรอ ปืนอะไรทุกคนอ่าอย่าลืมบอกผมด้วยนะ ไม่รู้จักปืนอ่ะ เอ เค กับปืนอะไรนะ ดาวขอเหลี่ยมหน่อยแล้วกัน พูดไม่ฟังเลยนะ ทำไมน้อง น้องคนนั้นมันออกวะ เฮ้ยตัวตึง
First blood.
โหอะไรเนี่ย นี่นี่จะอันดับหรอ เฮ้ยแอคหรอแอคหรอ ฉีดให้ หัวใจ เล่นดีๆนะเพื่อน
Double kill.
แม็กเก็ตก็ได้แม็กเก็ต เล่นดีๆนะ โอ้ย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  ผมเจอตัวตึงแห่งประเทศไทยแล้ว นี่ไงดีตัวตึงแห่งประเทศไทย
Double kill.
อื้อหือ แห่งประเทศไทยจริงๆด้วย เล่นอีกตาหนึ่งนะ เราเล่นหมดจากอันดับนะทุกคน เน็ตใครวะ เน็ตกูนี่วะ
First blood.
เออ อุ้ย ขนลุกไปหมดเลยทุกคน มีคนหนึ่งเติมนะทุกคน เติมหมดเลยผมบอก บอกไว้เลยเติมหมด หมดตี้ วันนี้ผมไม่เติม รหัสนั้นผมขายไปแล้ว ขายทิ้งแล้ว มึงไปไหนมา โอ้โห
First blood. Triple kill.
<laughs> กูตายแล้วก็ชนะเลยทุกคน ขอไม่พูดไม่เพราะวันนึงก็ยังดี ขอบคุณ ที่ซื้อปืนให้
Sorry.
ยิงกูทำไม ยิงทำไม เปรี้ยวหรอ
Help me! Help me! Help me! Help me!
First blood.
ไปละ แค่นี้แหละ
ว่ามันเรียนตามดาวสาวหมาภาษาลาติน มันเห็นเหรอ มันอยู่ใส่ที่มึงบอกนะบอก คือไฟแม็ก เรือพวกนี้